กี่มากน้อยพี่น้องที่กำลังทำบาปอยู่ ละเมิดสิ่งที่เป็น บาปใหญ่เนี่ย แต่พอเขามานั่งฟังศาสนาเนี่ยมันทำให้เขาจะต้องยอมจำนนครับ ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในซูเราะตุนนูรอินนะมาคานะกอลัลมุอ์มินีน อิซาดุอูอิลัลลอฮิวะรอซูลิฮิลิยะฮกุมะบัยนะฮุมอัยยะกูลูซะมิอ์นาวะอะฏออนะ วะอุลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูน แท้จริงคำกล่าวของผู้ศรัทธา เมื่อพวกเขาถูกเรียกร้อง ไปสู่อัลกุรอานไปสู่อัลลอฮ์ไปสู่รอซูลของอัลลอฮ์เพื่อที่จะตัดสินในระหว่างพวกเขา คำกล่าวของผู้ศรัทธาซะมีอนา เราได้ยินแล้ว วะอะฏออนาเราเชื่อฟัง เราได้ยินแล้วเราเชื่อฟังเราปฏิบัติตามเรายอมจำนน พวกเขาเหล่านั้นคือบรรดาผู้ที่จะประสบความสำเร็จ นี่คืออัสซะกีนะห์ นี่คืออันอัลอิตมินาน ความสงบที่แท้จริงครับ ความสงบที่แท้จริงที่มนุษย์ทุกคนต่างแสวงหาแต่ไม่มีใครที่จะบรรลุพบได้ นอกจากผู้ศรัทธาเท่านั้น